นาฬิกาเรือน200,000ของฉันหายไป ถ้านายไม่ได้เอาไปแล้วใครมันจะเอาไป
ใช่ เลิกเล่นตลกได้แล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้เอานาฬิกาไปจริงๆครับ
แล้วถ้าไม่ใช่แกเนี่ยจะเป็นใคร
เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็นาฬิกาของพี่สาวฉันหายนะสิ ราคาตั้ง200,000อ่ะ แล้วก่อนหน้านี้นะบ้านหลังเนี้ยของไม่เคยหายเลย จนพวกฉันปล่อยเช่าให้พวกแกสองคนมาเช่าเนี่ยแล้วของก็หายเลยอ่ะ แล้วถ้าไม่ใช่แกจะเป็นใคร นี่ก็เพิ่งมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ200,000เลยเหรอ
อือ
จะมากล่าวหาลอยๆแบบไม่มีหลักฐานไม่ได้หรอกนะครับ เพื่อนคนนี้ผมรู้จักดี เป็นเพื่อนสมัยมัธยม ผมรู้มันเป็นนิสัยยังไง มันไม่ทำแบบนี้แน่นอนอ่ะ
นี่นายหาว่าพวกเราใส่ร้ายงั้นเหรอ แน่จริงก็ให้ค้นห้องนี้
แล้วถ้าค้นแล้วไม่เจอ จะรับผิดชอบไง
ก็ถือว่าพวกเราแค่เข้าใจผิดไป
เข้าใจผิดอย่างเดียวมันไม่ได้ ต้องขอโทษเพื่อนผมด้วย
ได้ แต่ว่าคุณต้องให้พวกเราขึ้นไปค้นก่อน ถ้าพวกฉันค้นไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวพวกฉันจะขอโทษ แล้วก็ยกค่าเช่าให้ด้วย1 เดือน
อืม อย่างนั้นก็ได้ครับ เชิญค้นตามสบายเลยครับ เตรียมเอากระเช้ามาขอโทษเพื่อนฉันได้เลย ใช่ไหมโอ๊ต
หรือว่ามันจะอยู่ในตัว เข้าไปค้นเลย ทำไมมันไม่มีอ่ะ
หรือว่าฉันจะจำผิดวะ
ฮะ จำผิดแล้วเหรอ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ ขอตัวนะคะ
มึงลักนาฬิกาเขาไหมอย่างโอโซน
โอ้ยห้ามมาได้ขโมยห้ามไปปาร์ตี้ห้องน้ำมาเนี่ยกำแรกฮะก็ว่าจะออกมานะ แต่พออีน้องสองคนมันเข้ามาก็ถามว่านาฬิกาฉันอยู่ไหนนาฬิกาฉันอยู่ไหนโอ้ยถึงยากจะได้ฮะก็บอกก้าวเฮ้อนะกะคือสภาพแล้วทางเฮ้อตะกี้นะมันก็บอกว่าห้ามเป็นหัวขโมยอ่ะ
เรามึงสิเอาจังใดกันนาฬิกาเลื่อนนี่เนี่ย
เออ ก็เดี๋ยวเอาไปไว้ในห้องน้ำที่เดิมนะ
ตอนแรกกูคิดว่ามึงเป็นขี้ขโมยอีหลีเด้อนี่
บ่แม่นขโมย
เปล่าไปขึ้นเขา
เป็นแค่คนธรรมดา
อยู่ใส่อยู่วะกูก็หาไม่เห็นเนี่ย
โอ้ซ้ออย่าง
สร้อยทองกูเสียเนี่ยกูหาเบิดห้องเลยมาพ่ออยู่
โอ้ยเซาะพอดีๆเดี๋ยวก็ปะเพื่อนต้อง
โอ้ย มึงเก็บเสื้อผ้าไปใส่
อ๋อ หาว่าจะไปแอลกระบีสักกึ่งเดือนน่ะ พลังงานเรียบร้อยแล้วนะบ่ะ เที่ยวสนุกสนานสบายใจเฉิบ
มึงสิไปเที่ยวกับบี มันใส่เงินหลายหมื่นแมันบ่
แม่น
เดี๋ยวนะ แต่เดือนที่แล้ว มึงนับเงินเหรียญไปจ่ายค่าเช่าห้อง แล้วมึงเอาเงินใส่ไปเที่ยว
อ๋อ ก็หาไปฮับงานนอกมาฮะก็มีสตางค์พ่องกันหาไปแอลน้อยแกเป็นอย่างไป
มึงบอกความจริงไหม มึงเอาสร้อยทองกูไปขายมา
โอ้มาห้านี่อู้อย่างเนี่ยห้าไม่ได้ลักสร้อยทองคิงไป
ถ้ามึงไม่ได้ลักจะเอาเงินใส่ไปเที่ยว
เอ้าก็หาไปย่างการนอกมา
หุบปาก ห้องมันก็มีซ้ำนี่ กูค้นเบิดแล้วมันบ่มี ถ้ามึงไม่ได้เอาอะ หมาตัวใดเอา
ไอ้บอส หาสาบานเลย
บ่ต้องสาบาน สาบานไปก็บ่มีประโยชน์ดอก มึงกับกูเป็นหมู่กันมาตั้งหลายปีอะ ถ้ามึงเอามาคืนกู กูสิคิดว่าเรื่องนี้บ่เคยเกิดขึ้น
คิงเจี้ยวว่าฮาไปหัวขโมยแล้วมันก็ฮะ
แม่งขนาดนาฬิกามึงยังลักเลย
เอ้าแสดงว่าสายตาของคิงเนี่ยมองว่าฮาเป็นหัวขโมยได้แต่นะกันเนี่ย
มึงมันแบบขี่ลักไง
เชื่อแกคิงมาทำตัวเลยเอา
สั่งมันเถอะ กูถือว่าเฮ็ดบุญแล้วกัน
เฮ้ย
เก็บข้าวของแล้วเอาสร้อยทองกูไปขายด้วยไซมึงก็ไปเลยบ่ต้องมาให้กูเห็นนาย ไปแม่
มาหานี่ปากมาห้าก็บอกถ้าไม่ได้ลักไม่ได้ลัก ขอบใจนะ
โอ้ยทันไหมวะ โอโซน
ไอ้บอส หาสาบานเลย
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะ
เฮ้ยเป็นเปื้อนกันแต่มาใส่ร้ายกันถ้าโคตรผิดหวังเลยว่ะแล้วมาหาว่าขโมยสร้อยทองถ้าจะขโมยสร้อยทองเงี้ยวันนี้เมื่อขโมยเงินมา100,000เนี่ย โอ้งามบ่เฮ้ย โห ควายแล้วนี่บ่าว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องมาตั้ง
เฮ้ย เงิน100,000หายไปไหนวะจะบอกนะโอโซนขโมยไปอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ จะใส่ร้ายมันรอบสองไม่ได้มันคือเพื่อนกูด้วยถ้ากูคิดแบบนั้นก็ชั่วเกินไปบอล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  จำได้ เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์นี่วะ กลัวเป็นปลีวะแต่ก็ไม่แพงขนาดนั้น โอ้ย
เฮ้ยนี่ตอนนี้ห้องเราก็เหลือแค่แอร์กับแพทแล้วอะที่ยังคบกันอยู่อะ ว่าแต่เมื่อไหร่แกสองคนจะแต่งงานกันวะ
อ๋อ ยังไม่ได้คิดเลย นี่แอร์ ไหนคุณบอกว่าเรื่องแต่งงานคุณยังไม่รีบไงทำไมคุณตอบแบบนั้นนะ
คุณไม่รีบก็เรื่องของคุณสิ เพราะคนที่ฉันจะแต่งงานด้วยเนี่ย มันไม่ใช่คุณอยู่แล้ว
มันเรื่องอะไรกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คบกับแฟนเก่ามาตั้ง7 ปี ฉันคิดว่า เราจะสามารถเปลี่ยนจากชุดนักเรียนกลายเป็นชุดแต่งงานได้ ขอบใจนะแก
เมื่อไหร่แกสองคนจะแต่งบ้างเนี่ย พวกฉันอยากไปเป็นแขกพวกแกบ้าง
โอ้ย พวกเรายังไม่รีบหรอก พอดีว่าคู่เรายังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่เลย
แต่เขาไม่เคยคิดที่จะมีอนาคตร่วมกับฉันเลย
หัวใจ เพื่อ ไว้เมื่อเสียเธอไป
แบตมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย
เหมือนที่แล้วมาคงไม่ได้ ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจ เลือกใครอีกคน เข้ามา หากดูด้วยตาก็คงไม่รู้ ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทรมาน
นี่ แพทริก
นี่แอร์แอร์มาทำอะไรที่นี่ฮะ
ก็แทนที่แพทริกจะไปรับแอร์ระหว่างทางก็ได้แล้วทำไมแพทริกต้องมาส่งรุ่นน้องถึงที่นี่ด้วยอ่ะ
นี่แอร์ นี่แอร์คิดอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเราสองคนจะคบกันเนี่ยเราคบกันตั้งนานแล้ว นี่อีกอย่างนะแอร์เป็นแค่แฟนผมนะจะมาคุมอะไรนักหนา ทีหลังไม่เอาโซ่มาล่ามเลย
แพทริกในใจของเขาขอบเขตระหว่างแฟนกับภรรยาแบ่งแยกไว้ชัดเจน
เฮ้ยแพท มึงก็คบแอร์มานานแล้วไม่เคยพาไปเจอพ่อแม่เลยวะ
นี่ มึงรู้อะไรไหม พ่อแม่แอร์เขาขอสินสอดกู1 ล้านกูคงกล้าพาไปเจอพ่อแม่กูหรอก แต่ช่างเถอะยังไงกูก็อยู่กับแอร์มาตั้งนานแล้วก็เหมือนแต่งงานแล้วปะ อยู่ๆมาขอเงินใครจะให้วะ
เออ
แม้แต่ค่าสินสอดเขาก็ไม่คิดที่จะให้ฉัน
อย่าถามเรื่องนี้เซ็ง
แพทริก คุณนี่มันทุเรศเนาะ เราเลิกกันเถอะ
แอร์แอร์ผมเข้าใจผิดนะแอร์แอร์
หลังจากนั้นมา ฉันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากความรักอีกเลย แกชวนฉันมานัดเดทเหรอ แกก็รู้ว่าฉันยังไม่พร้อมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน ฉันเห็นว่าแกเนี่ยอยู่บ้านเบื่อเบื่อไปไปได้แล้ว ไปไปไป
สวัสดีครับคุณแอร์ผมชื่อเทนนะครับ
ฉันบอกคุณไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าฉันเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าที่คบกันมาได้7 ปี เพราะว่าเขาไม่ยอมแต่งงานกับฉันสักทีอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเข้ามา แล้ว
คนเราจะคบกันแล้วไม่หวังแต่งงาน จะคบกันทำไมล่ะ
ฉันคิดไม่ถึงเลย ว่าทัศนคติของเขาที่มีต่อการแต่งงานจะสอดคล้องกับความต้องการของฉันได้อย่างน่าประหลาดใจ ลองดูก็ได้ค่ะ
ดีครับ
พี่เทนคะ ช่วย save หลังให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ผมคงไม่สะดวกครับรอให้แฟนผมมาช่วยดีกว่านะ
แหม พี่เทนเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะ เรื่องแค่นี้เองไม่เห็นต้องไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรแบบนั้นเลย
แต่ผมตัดสินใจแล้วครับว่าจะแต่งงานผู้หญิงคนนี้
ที่แม่มาวันนี้ เพราะแม่จะมาคุยเรื่องการแต่งงานแล้วก็สินสอดทองมั่น
คุณแม่คะ คือทางบ้านหนูเขาเรียกค่าสินสอดล้านหนึ่งเลยอะค่ะ ซึ่งหนูคิดว่ามันเป็นยอดที่สูงเกินไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจบงาน หนูจะคืนเงินให้คุณแม่นะคะ
ทำแบบนี้ได้ไง
ใช่ครับแม่
แม่ให้2 ล้านเลย แล้วก็ไม่ต้องคืนแม่ด้วย จะได้เก็บไว้ให้หลานไง
2 ล้าน มันเยอะเกินไปไหมคะ
การแต่งงานเนี่ย ผู้หญิงมักเป็นคนที่ขาดทุนเสมอ และเมื่อคุณแต่งงานและมีลูกเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่องานของคุณ ผมคิดว่าเงิน2 ล้านเนี่ยจะทดแทนสิ่งเหล่านั้นได้นะ
รู้จักกันมานานแค่ไหนถึงแต่งงานกันน่ะ แล้วเขาจริงจังกับแอร์เหรอ
ก็ดีกว่าคุณแล้วกัน เราคบกันมาตั้ง7 ปี คุณไม่เคยขอฉันแต่งงานสักครั้ง
นี่แอร์ แต่การแต่งงานน่ะมันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตนะ ผมก็ต้องคิดดีๆก่อนสิ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ย
แล้วการที่คุณแอบกินกับคนอื่น คุณอย่าเอาข้อแก้ตัวมาลบล้างความเห็นแก่ตัวของตัวเองนะ
ขอโทษนะครับทุกคนที่มาสายอะ
ทุกคน เดี๋ยวเราแนะนำให้รู้จักนะ นี่เทนคู่หมั้นเราเองอะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
นี่ครับ อย่าลืมมากันทุกคนนะครับ
อารยา ต้องมานะ
อืม ไปแน่นอน
ไหนไหม
เหนื่อยมาก
ผู้หญิงอย่างเราเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความมั่นคงในชีวิตต่างหาก